นี่ทุ่งนา โอ้วิวสวยมากครับทุกคน นี่ทุกคนเขาทะลุ เห็นบ่เห็นบ่ โอเคสวัสดีครับทุกคนเจอกันกับช่อง Cam Camp นะครับคลิปนี้นะครับเราสองคนก็จะออกเดินทางกลับบ้านแฟนนะครับอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับทุกคนก็ช่วงนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับหยุดยาวเดี๋ยวเราจะลงใต้ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะครับแต่วันแรกเราจะไปที่ชุมพรครับทุกคน ไป สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับทริปนี้เราสองคนจะออกเดินทางล่องใต้ด้วยระยะเวลา 4 วัน 3 คืนครับเราจะไปนอนที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับที่แรกนะครับผมจะไปนอนที่บ้านครับที่ตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรจากกรุงเทพไปที่ตำบลเขาทะลุนะครับก็ประมาณ500 กิโลเมตรครับ ตื่นเช้ามาเราก็จะขับรถลงไปที่จังหวัดพังงานะครับเพื่อไปนอนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองครับ ก็เป็นลานสนครับและมีชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับและวันสุดท้ายครับก็คือวันที่ 14 เมษายนผมจะไปกางเต็นท์อยู่ที่อ่าวโต๊ะหลีที่จังหวัดพังงาแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราครับจากนั้นก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะฮะรวมระยะทางทั้งสิ้น 1,805 กิโลเมตรครับผม อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 25.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับผมอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทครับแล้วก็ค่าน้ำมันก็ประมาณ 2,900 บาทครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นแยกวังมะนาวแล้วนะครับทุกคนอากาศเย็นดีนะครับทุกคนแล้วก็ลมแรงด้วยครับ <laughs> โอเคเราก็มาถึง แยกวังมะนาวแล้วเดี๋ยวเราหาร้านกับข้าวกินกันครับ เริ่มหิวข้าวมากเลยตอนนี้ <laughs> ปวดดักนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวแวะเข้าปตท.ก่อนหาอะไรกินกันครับ โอ้คนเยอะนะ คนกำลังกลับบ้านนะครับ จอดไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาที่ปตท.วังมะนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกัน เอา เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วครับทุกคน หิวมาตั้งแต่ห้องแล้วแหละครับ แต่ว่า กะว่าจะมาพักตูดแล้วก็มากินข้าวด้วยเลย ก็สั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับทุกคน เดี๋ยวรออีกสักครู่ก่อน ก็ตอนนี้ได้กับข้าวแล้วครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเรากินก่อนนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางไปกันต่อครับ นี่จะเห็นว่าในช่วงเทศกาลนะครับ ก็จะมีรถ ผู้คนที่กำลังจะกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวกันเนาะหยุดยาว รถเต็มลานจอดรถเลยอะ <laughs> แต่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปนอนที่เพชรบุรีก่อนนะครับ จากตรงนี้ไปถึงที่พักก็เหลืออีกแค่ประมาณ 60 กิโลเมตรเองครับ ฝากทุกคนเราเดินทางกันต่อครับ ข้างหน้ารถติดนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แล้วก็ GPS แนะนำให้เราเลี้ยวซ้ายมาทางลัดครับ รถชนหรือเปล่า
เลี้ยวไปไหนอ่ะ
หรือว่าอะไร นี่มันให้เลี้ยวมาทางซ้าย โอ้โหไม่ได้ดู เป็นทางลัดครับ อันนี้รถไม่เยอะ ไปเรื่อยๆ
ทำไมเราเข้าป่าล่ะ
<laughs> โอ้โห
เมกา
โอเคครับ เรามาโผล่ที่ทางหลักแล้วฮะ อ๋อ เขาน่าจะทำสะพานนะ รถก็เลยติด ข้างหลังทำสะพาน เข้าสู่ถนนหมายเลข4เหมือนเดิมครับทุกคน ถนนเพชรเกษมครับ ก็ที่พักเราเหลืออีกแค่ประมาณ 10 กิโลเมตรครับ ไม่ไกลมาก ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ได้นอนแล้ว พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาขับรถแบบสดชื่นครับทุกคน <laughs> อีกแค่ 3 กิโลเมตรก็จะถึงแล้วครับทุกคน มันจะอยู่ข้างหลังปตท.นี่แหละผมคิดว่า เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยออกมาเติมน้ำมันแล้วกันครับ นี่เข้ามาในซอยแล้ว
ครับผมค้างคืนใช่ไหมครับ
ค้างคืนครับ
ครับคุณพี่จอดห้องแรกที่ไหนเลยครับ
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ รีสอร์ทแล้วนะครับ ก็มานอนพักอยู่ที่ ทาราโฮเทลเนาะอยู่ที่เพชรบุรี ในช่วง 5 ทุ่ม 50 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกัน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน น่าจะประมาณ 6-7 โมงหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ 6:30 นะครับ ก็สายหน่อย
ออกตี 5ไม่ตื่นเลยสิ
เมื่อคืนนอนหลับสบายมากครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับทุกคน จากตรงนี้ไปถึงชุมพรที่บ้านแฟนก็ประมาณ 377 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันครับทุกคน ตอนนี้เหลือ3ขีดครับ 95หมด
น้ำหมก เฮ้ย
95หมด ไปปั๊มหน้าครับทุกคน ไปออกเดินทางกันครับ 6:30 น.โอ้โหข้างหน้าเป็นช้าง โมเห็นช้างไหม ก็377 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะทุกคน จะถึงกี่โมงเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป โอ้พระอาทิตย์ จะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เราเติมน้ำมันปั๊มนี้กันครับทุกคน มีหรือเปล่า โอเคไม่หมด <laughs> ได้อยู่ เติมไป300 บาทได้ 7.4 ลิตรนะครับทุกคน ลิตรละ 40.23 บาท มาเราไปกันต่อ ไม่น่าจะจอดพัก อีกสักหน่อยค่อยหาอะไรกิน ล่องใต้ได้แล้ว เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าออกขวาไปจะไป ถนนหมายเลขอะไรนะ แต่ถ้าออกซ้ายไปจะไปถนนหมายเลข4ครับ เดี๋ยวเราจะออกขวาไปนะครับทุกคน เข้าสู่ถนนหมายเลข37ครับ GPS แนะนำให้เราไปเส้นทางลัดนะครับ เดี๋ยวเราไปทางลัดกันครับทุกคน ข้างหน้าน่าจะสร้างถนนเนาะ นี่มาเส้นนี้วิวก็สวยนะต้นมะพร้าว นี่ทุ่งนา โอ้วิวสวยมากครับทุกคน โล่งๆเลยครับทุกคนทางเส้นนี้ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนน 1001 นะครับทุกคน อากาศในตอนเช้ากำลังดีเลยครับ ขับไปลมเย็นๆปะทะตัวนะ โอ้โห โคตรชอบเลยครับทุกคนแบบเนี้ย แต่9 โมง 10 โมงไม่รู้ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีครับผม ตอนนี้รถผมมันก็ มีปัญหานะครับ เพราะว่า เนี่ยผมขี่ที่รอบที่ 7,000 ครับ มันขับได้แค่ 100 เอง โอเค โอ้โห
เสียงร้องเลย
ตอนนี้เราเข้าสู่ถนนหมายเลข 4 แล้วฮะทุกคน กลับมาเส้นทางหลักแล้วครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาเขตจังหวัดประจวบแล้วครับ ปลายทางเหลือ 343 กิโลเมตรนะฮะ โอ้ รถก็ไม่ติดครับทุกคน โอ้ ข้างหน้าน่าจะรถติดนะครับทุกคน เหลืออีก 327 กิโลเมตรครับผม จากถนนหมายเลข 37 เมื่อกี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนหมายเลข 4 แล้วครับ ถนนเพชรเกษม ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่อำเภอ 300 ยอดนะครับ ปลายทางของเราเหลือ 300 กิโลเมตรนะครับทุกคน ในทางช่วงประจวบคีรีขันธ์ก็ตรงยาวๆครับ <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์นะครับ footage ในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีครับทุกคน แต่ว่าภูเขาอยู่ระหว่างสองข้างทางก็สวยนะครับ มองไป ก็ดูเพลินครับทุกคนขับรถไปเรื่อยๆ ตรงนี้รถ10 ล้อ รถเสียนะครับทุกคน ก็เลยอาจจะทำให้ รถติด อ้าว รถชนตูดกัน <laughs> นึกว่ารถเสีย โอ้ ปวดตูดแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่พักแล้วครับทุกคน ปวดตูดแล้วตอนนี้ เข้ามาตรงนี้เขาก็กำลังทำสะพานนะครับ ก็จะเหลือให้วิ่งแค่1เลนเอง เป้าหมายของเราเหลือ 215 กิโลเมตรครับทุกคน 8:26 นาทีแล้ว ปุ๊บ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  โอ้ คนเยอะจัง <laughs> มันมีร้านอื่นไหมอะ เดี๋ยวไปดูร้านอื่น เดี๋ยวเราหาร้านกับข้าวกันครับทุกคน หมูกินร้านไหนดี <laughs> เลือกไม่ถูกเลย แต่ว่าต้องกินแล้วหิวแล้วอะ
ฮะ
แต่ว่าต้องกินแล้วเนาะหิวแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็ มากินข้าวครับ นี่สั่งมาแล้วครับทุกคนได้ข้าวมันไก่ครับ แล้วก็ อะไรหมก
ข้าวหมูตุ๋น
อ๋อข้าวหมูตุ๋น แล้วก็จะมีชานะครับ
อร่อย
ดูหน้าตาแล้วมันก็น่าอร่อยนะเขาก็จัดมาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ทานกับข้าวก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทับสแกนะครับทุกคนปลายทางเราก็เหลือประมาณ 190-200 กิโลเมตรครับ น่าจะถึงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงเนาะ ก็น่าจะพักอีกประมาณ1ครั้งครับทุกคน อีก100 โลก็จะพัก ไปเราเดินทางไปกันต่อครับผม โอ้ข้างหน้าวิวสวยนะครับทุกคน เป็นวิวภูเขาแบบเป็นสันยาวไปเลยครับทุกคน ลงมาเรื่อยๆก็เริ่มจะเห็นภูเขาใหญ่ๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเข้าสู่เขตของจังหวัดชุมพรแล้วล่ะครับทุกคน ขับมานานสักพักแล้ว 9:39 น.แล้วตอนนี้ เมื่อกี้ขี่เลยปั๊มน้ำมันครับทุกคน พอดีน้ำมันมันจะหมดแล้วครับ เติมน้ำมันกันก่อน เอื้อ <laughs> เติม300 บาทได้ 7.4 ลิตรครับทุกคน ไปเราออกไปกันเลยครับ ไม่พักแล้วกัน ใช่ออกไปเลย เหลืออีก147 กิโลเมตรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราน่าจะแวะร้านขนมซื้อของให้ป้าก่อนนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแบบฟ้าก็ครึ้มๆด้วย แดดก็ โผล่แล้วก็ร่มโผล่แล้วก็ร่มนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศยังดีอยู่นะในช่วง 9:48 น.นะครับ หน้าจอเดินมาอยู่ที่32 องศานะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชุมพรนะครับ ว้าวเราก็เข้ามาที่จังหวัดชุมพรแล้วครับทุกคน <laughs> โอ้ โอ้ผมชอบธรรมชาติมากเลยครับแล้วก็ภูเขาก็จะมีอยู่ตลอดเส้นทางนะครับ ถนนก็ไม่รถติดด้วย ซ้ายมือของเราก็จะเป็นจุดพักรถเนาะ โอ้บรรยากาศดีมากทุกคนตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ฟ้าครึ้มๆนิดนึง แต่ก็กลัวฝนตกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราแวะพักตูดกันครับทุกคน ตอนนี้ปวดตูดแล้วครับ จอดตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ 10:20 เนาะ ก็อีก83 กิโล
อีกนิดเดียว
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว แล้วก็ไปซื้อน้ำนะครับไปเข้าเซเว่นมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ 10:44 นาที อุณหภูมิหน้าจอเรือนไมล์มัน35 องศา โคตรร้อนเลยครับทุกคน ทุกคนเราออกเดินทางไปกันต่อครับ 10:54 นาทีนะครับ แดดก็เริ่มร้อนแล้ว <laughs> จะเที่ยงแล้วครับ ระนองชิดขวาสุราษฎร์ธานีชิดขวาครับผม <laughs> เกือบหลง เกือบไปสุราษฎร์ระนองแล้วทุกคน โอ้ลืมเลย อ๋อ แต่ว่ามันก็ ไปได้ มันไปได้แหละเส้นนี้ก็ไปได้ครับเส้นนั้นก็ไปได้แค่เส้นนั้นมันจะหักออกขวาเส้นนี้จะเข้าในเมือง มันก็แล้วก็มาประจบกับเส้นเมื่อกี้แหละ <laughs> ผมก็คือมาเป็นครั้งแรกเนาะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ <laughs> โอเค กลับมาเส้นเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นถนนหมายเลข41แล้วนะครับทุกคน ถ้าเราไปเส้นระนองก็จะเป็นถนนหมายเลข4ครับแต่ยิงยาวลงระนองพังงาเลย เมื่อกี้เราอยู่บนที่สูงอ่ะ มันมองลงไปมันจะเห็นภูเขาแบบสลับซับซ้อนกันไปครับ นี่จะเป็นภูเขาหินเนาะ มันจะเป็นชันๆครับทุกคน ข้างหน้านี่แหละครับทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะซื้อขนมก่อนนะครับ ชึบ อ่ะรีวิวหน่อย
ไม่ไหว เข้ามาก็หยิบ
นี่ทุกคนเราเข้ามาที่ ร้านขนมพ่อต่วนนะครับ ก็จะ มีขนมเยอะแยะนะทุกคน นี่ครับทุกคนได้มาแล้วครับ ขนม ที่ร้าน
พ่อตรวจ
พ่อต่วน
ศิลาอ่อน
อันนี้ก็ชื่อว่าขนมศิลาอ่อนนะครับ ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปชิมอยู่บ้านเนาะ ไปครับทุกคนเราไปกันต่อครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะถึงแยกเขาปีบนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปที่ตำบลเขาทะลุนะครับ พอเลี้ยวขวาเข้าไปแล้ววิวมันจะสวยมากเลยทุกคน ภูเขา สองข้างทางจะสวยมากๆคอยดูทุกคน ไป ตอนนี้ก็ 11:49 นาทีแล้วครับ แดดก็แผดเผาเราไปเรื่อยๆ ตอนแรกๆเหมือนจะมีเมฆเยอะๆนะ แต่พอขับมาเรื่อยๆ โอ้เมฆหายไปไหนหมด โอ้ ร้อนเลยครับทุกคน <laughs> ตอนนี้รถติดนะครับทุกคน เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่าง โอ้ รถ10 ล้อพลิกคว่ำครับ เขาก็เลยเอา รถเครนมายก <laughs> รถ10 ล้อคว่ำโอ้โห เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเพื่อที่จะเข้าไปบ้านก่อนครับ เพราะว่า ข้างในมันอาจจะไม่มีปั๊มใหญ่ๆ เติมแป๊บหนึ่ง
จริงๆข้างในก็มีแหละ
เอา <laughs>
จอดแล้วก็ไม่เป็นไร ทำไมไม่เป็นไร
95 300ครับ
ทำ
โอเค ไม่ครับ300ได้ 7.2 7.42 ลิตรครับทุกคน ลิตรละ 40.43 บาท
อ่ะยิงยาวทอดบ้าน
11:58 นาที ถึงบ้านก็น่าจะเที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่ง อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 24.7 ลิตรนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากกรุงเทพนะครับ ออกจากที่พักของเรามา 481 กิโลเมตรนะครับทุกคน เติมน้ำมันรวมไป 4 ครั้ง 1,200 ยังไม่ถึงบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกเขาปีบนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาไปนะครับ เข้าสู่ตำบลเขาทะลุครับ โอเค ให้แดดเผาสักครู่หนึ่ง <laughs> โอ้โหร้อนเลยครับทุกคน หมูอันนี้คือตำบลเขาทะลุเหรอ
ยังไม่ใช่ค่ะ ตำบลเขาทะลุคือสี่แยกเขาทะลุอ่ะ
อีกประมาณ 20 กิโลเมตรก็จะถึง ตำบลเขาทะลุครับ แต่ก็ยังไม่มีใครมาเล่นน้ำนะครับ เอานั่นไง <laughs> วันที่ 12 เมษายน ใครจะมาเล่นแดดขนาดนี้
เปลี่ยนใหม่
<laughs> โอ้โหนู่นไง เขาทะลุทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า โน่นโน่นโน่น มองจากตรงเนี้ย โน่นเขาทะลุ มันเป็นสันเหมือนสันเขื่อนเลยนะทุกคน เป็นชันๆเลยภูเขาตรงนี้ นี่ทุกคนเขาทะลุ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้เป็นรูเลยครับทุกคน <laughs> นี่ครับทุกคน ข้างซ้ายของเราก็จะเป็นภูเขาเหมือนกำแพงเลยนะครับ มันแบบสูงมากอ่ะ แล้วก็ข้างขวาก็จะมีอ่ะ
ตรงนี้แหละที่ว่ามันจะมีหมอก
อ๋อ มันแบบจะแบบขนานกันไปเลยครับทุกคนภูเขาตรงนี้ แล้วก็ถนนก็จะโดดตรงกลางไป วิวโคตรดีอ่ะ สุดยอด <laughs> ตรงนี้หน้าฝนถ้า ช่วงเช้าๆน่าจะมีหมอกนะทุกคน เพราะว่าป่ามันอุดมสมบูรณ์มากครับ นี่มาถึงแล้วครับทุกคน สี่แยกเขาทะลุ
เราจะไปด้วยทางก่อน
เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายไปบ้านแฟนนะครับ ไปบ้านห้วยกลางครับ ข้างหน้าเราหรือว่าล้อมๆนี่ก็จะเป็นภูเขาหินหมดเลยนะครับทุกคน สวยมาก ถึงบ้านแล้วครับทุกคน จอดไหนดีอะ จอดไหนโม
จะไหนก็ได้ ไม่รู้แต่
จอดนู่นเหรอ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว จริงๆก็มาถึงตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าก็ไปกินข้าวแล้วก็ไป ทำอะไรต่างๆที่วัดนะครับ นี่บรรยากาศที่เขาทะลุนะครับทุกคน ที่จังหวัดชุมพร ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาเนาะแล้วก็จะมีสวนทุเรียนสวนยางของ
เหม็นค่ะ
ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนเราก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันทริปหน้าเนาะไป